มาถึงเวลาที่เราจะพูดคุย Easter Egg ที่ได้จากภาพยนตร์เรื่อง The Fantastic Four First Step กันแล้วนะครับ โดยสิ่งแรกเนี่ยก็คือเกี่ยวกับแจ็คเคอร์บี้ครับ หลายคนที่ไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์ของ Marvel คงจะสงสัยว่าแจ็คเคอร์บี้เป็นใคร ทำไม Marvel จะต้องให้เกียรติหรือว่าขึ้นชื่อเขาอะไรมากขนาดนั้น ซึ่งเขาเนี่ยคือผู้สร้างสรรค์ทีม The Fantastic Four ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งพี่แกเนี่ยร่วมมือกับทางด้านของสแตนลีย์กับมาร์ตินกูดแมนนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานอย่างทีม The Fantastic Four ขึ้นมาในช่วงที่เศรษฐกิจ Marvel เนี่ยกำลังย่ำแย่ ซึ่งทีม Fantastic Four ก็เป็นครอบครัวแรกเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่เนาะที่ฉุดดึง Marvel ในช่วงที่ตกต่ำเนี่ยขึ้นมา popular อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจากที่บริษัทจะเจ๊งเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้โหแบบพลิกฝ่ามือไปเลย ซึ่งเป็นอะไรที่แจ็คเคอร์บี้เนี่ยเป็นบุคคลสำคัญมากๆในประวัติศาสตร์ของ Marvel Comics นั่นเองครับ เพราะถ้าไม่มีแจ็คเคอร์บี้เนี่ยก็จะไม่มีทีม Fantastic Four ถ้าไม่มีทีม Fantastic Four ก็จะไม่มี Marvel Comics เหมือนในทุกวันนี้ครับ แล้วท่านผู้ชมยังรู้อีกไหมครับว่า Earth แปดสองแปด ของทีม Fantastic Four ทีมนี้เนี่ยยังสื่อถึงวันเกิดของแจ็คเคอร์บี้ครับ แปด เนี่ยสื่อถึงเดือนสิงหาคมครับ ส่วน ยี่สิบแปด สองเลขท้ายเนี่ยสื่อถึงวันเกิดแจ็คเคอร์บี้ครับ รวมกันเป็น ยี่สิบแปด สิงหาคมนั่นเองครับ สอง ครับ ในฉากเปิดต้นเรื่องที่จะมีประชาชนมากมายที่บอกว่าฉันรัก Fantastic Four นู่นนี่นั่น ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าจะมีการปรากฏตัวของ สี่ นักแสดงของ The Fantastic Four ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าสี่ อยู่ครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ได้ถูกฉายอย่างเป็นทางการ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังสั้นๆครับ ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดหก เนี่ยทางด้านของ Marvel โดนพิษเศรษฐกิจอีกแล้วจะเจ๊งอีกแล้ว ทางด้านของสแตนลีย์เลยเนี่ยต้องจำใจขายลิขสิทธิ์ Fantastic Four ให้ใครสักคนหนึ่ง ซึ่งขายให้ใครไม่ขายครับ ขายให้ชาวเยอรมันที่มีนามว่าแบรนด์ไอชิงเออร์ครับ แบรนด์ไอชิงเออร์เนี่ยบอกว่าอยากจะซื้อไปเพื่อที่จะเอาไปสร้างภาพยนตร์ ซึ่งสแตนลีย์ก็มองเห็นช่องทางแล้วว่าอ่ะไหนๆจะเอาตัวละครที่เขารักที่สร้างสรรค์มาพร้อมแจ็คเคอร์บี้ไปสร้างเป็นหนังแล้ว ฉะนั้นขอทำข้อตกลงหน่อย แกเนี่ยซื้อของฉันไปในราคา สองแสนห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้ว แต่แกต้องทำข้อตกลงกับฉันว่า ถ้าภายใน สิบ ปีแกไม่สามารถสร้างภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Four ออกมาดีๆได้สักเรื่อง ลิขสิทธิ์ของ Fantastic Four จะกลับมาอยู่กับฉันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแบรนด์ไอชิงเออร์ก็ตอบตกลงไหมครับ แต่แบรนด์ไอชิงเออร์ไม่ได้นึกถึงผลที่จะตามมาครับ ไม่ว่าในช่วงคริสตศักราชยุค แปดสิบ เนี่ยโอ้โหพิษเศรษฐกิจ หนังซูเปอร์ฮีโร่เรียกได้ว่าย่ำแย่ครับ ไม่มีใครชอบเลย มันเรียกได้ว่าความนิยมเนี่ยมันลดน้อยลงครับทำให้แบรนด์ไอชิงเออร์เนี่ยโอ้โหตายครับ ไม่รู้จะไปสร้างหนัง Fantastic Four ยังไงทุนก็ไม่มีบริษัทเห็นร่วมอะไรก็ไม่มีแบรนด์ไอชิงเออร์ก็เลยตัดสินใจสร้าง Fantastic Four ฉบับเกรด B ขึ้นมาที่ใช้ทุนสร้างเพียงหนึ่งล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เพียงเพราะจะรักษาลิขสิทธิ์ที่ทำสัญญาไว้กับสแตนลีย์ครับ แต่สแตนลีเนี่ยมองว่าเอ้ยแบรนด์ไอชิงเกอร์ไอ้ Fantastic Four ที่แกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเกรด B มันห่วยมากเลยนะ ถ้าเราปล่อยผลงานที่ไม่มีคุณภาพให้ท่านผู้ชมดูออกไปอ่ะ มันเสียชื่อเสียงของ The Fantastic Four นะเว้ย ก็เลยสรุปก็เป็นโมฆะครับ ทีม Fantastic Four ลิขสิทธิ์ก็กลับมาอยู่อ้อมอกของ Stan Lee กับ Marvel อีกครั้งหนึ่ง แต่สรุปสุดท้ายผ่านไปไม่กี่ปีครับ ทางด้านของ twentieth Century Fox ก็มาซื้อลิขสิทธิ์ เอฟ โฟร์ ไปอยู่ดีครับ สาม ครับ ท้ายเครดิตตัวที่ สอง ของ The Fantastic Four First Step เนี่ย มันคือการ์ตูน Fantastic Four ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกเจ็ด ครับ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบ ตอน คือไอ้ท้ายเครดิตอันนี้เนี่ย มันได้แรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนอันนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นให้ดู ซึ่งไอ้การ์ตูนที่โผล่มาในท้ายเครดิตเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นเหล่าวายร้ายหลายตัวที่ทีม Fantastic Four ทีมนี้เนี่ยเคยปราบ ซึ่งโอ้โหมีหลายตัวมาก ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเป็นพิเศษก็คือ The Puppet Master ครับ The Puppet Master เนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะครับ ที่เขามีความสามารถพิเศษในการปั้นหุ่นเชิด ปั้นเป็นใครก็ได้นะครับ แล้วสามารถควบคุมคนนั้นด้วยพลังจิตตัวเองครับ เอาง่ายๆว่าถ้าเขาปั้นเป็นทีม Fantastic Four เขาก็สามารถควบคุมทีม Fantastic Four ไปทำสิ่งเลวๆได้ครับ เป็นตัวอะไรที่เกรียนมากๆ ซึ่งสิ่งอะไรที่มันสำคัญและเป็น Easter egg สำหรับตัวละครนี้รู้ไหมครับว่าเขามีลูกสาวบุญธรรมครับ ที่มีชื่อว่าเอลิเซียมาสเตอร์ครับ ซึ่งเอลิเซียมาสเตอร์เนี่ย คือแฟนสาวของเดอะติงหรือเบนกริมของเรานั่นเองครับ ซึ่งในภาพยนตร์ The Fantastic Four First Step เนี่ย เอลิเซียเนี่ย น่าจะคือผู้หญิงผมส้มคนนี้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ซึ่งตัวร้ายตัวถัดๆมาก็จะเป็นพวก Red Ghost เป็น Sentinel เป็น Mole Man ซึ่งไอตัวละครพวกนี้เดี๋ยวผมจะพูดใน Easter Egg ในข้อถัดไปนะครับ ซึ่งข้อถัดมาเนี่ยก็จะเป็น Easter Egg ที่เกี่ยวกับมอลแมนและจิแกนโตครับ อย่างที่เปิดเรื่องมาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีต้นของเรื่องนี้เลย แล้วก็จะเห็นว่าทีม Fantastic Four เนี่ยได้เข้าปะทะกับมอลแมนครับ ซึ่งปะทะกับมอลแมนไม่พอปะทะกับจิแกนโตนะครับ แต่จิแกนโตเนี่ยดูเหมือนว่ารูปร่างหน้าตาจะไม่เหมือนที่เขาเคยโปรโมทหน้านี้นะ รู้สึกว่าในหนังจริงเนี่ยจะน่าเกลียดกว่าที่เขาโปรโมทเกี่ยวกับพิซซ่า ซึ่งเราก็มันเป็น Easter egg เล็กๆน้อยๆ ซึ่งโมแมนกับจิเกนโตเนี่ยคือวายร้ายตัวแรกของทีม Fantastic Four เล่มแรกของโลกครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นั่นเองอ่ะผมขึ้นรูปให้ดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีข้อแตกต่างสำหรับมอลแมนกับจิเกนโตเวอร์ชันนี้นะ คือทางด้านของมอลแมนเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยคือ เขาไม่ใช่คนที่หน้าตาน่าเกลียดเหมือนตามฉบับ comic และสิ่งที่สำคัญก็คือทางด้านของ Subterranean ครับ คือทางด้านของโลกใต้พิภพของมอร์แมนที่เขาเป็นราชา พร้อมกับกีกี้อย่างเขาอย่างโมรอย ในทางด้านของฉบับคนแสดงเวอร์ชันนี้เนี่ย ไม่ได้มีการกล่าวถึงกีกี้ของโมรอยเลยครับ หรือรวมถึง Subterranean เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นโลกใต้พิภพที่มีความพิเศษอะไรขนาดนั้น มันเหมือนเป็นแค่สถานีใต้ดินเนี่ยท่านผู้ชม มันดูเหมือนเป็นสถานีใต้ดินธรรมดาที่หนึ่งที่มันเหมือนอยู่แค่ใต้ดิน มันต่างจาก Subterranean ที่อยู่ในฉบับ comic ที่มันดูแบบมีความพิเศษ มีมีมนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์แปลกๆอย่างโมรอยอย่างนี้อยู่ หรือมีสิ่งวัตถุอะไรต่างๆ ภูเขาเพชรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแตกต่างจากฉบับนี้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ซึ่งข้อต่อมาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับว่าฉากที่มิสเตอร์แฟนตาสติกหรือรีริชาร์ดของเราเนี่ยเข้าปะทะกับทางด้านของลิงอูราอูตังสีส้มครับ ซึ่งลิงอูราอูตังเนี่ยในเนื้อเรื่องมันจะบอกว่าคือ super age ของ Red Ghost ครับ ซึ่ง Red Ghost เนี่ยคือนักวิทยาศาสตร์ชาวสติเฟื่องอัจฉริยะอีกคนหนึ่งชาวรัสเซีย ที่ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยพยายามจะลอกเลียนแบบความสามารถของทีม Fantastic Four โดยการที่เขาเนี่ยจะนั่งยาวะอวกาศไปพร้อมกับลิงคู่ใจ สาม ตัว แล้วไปชนกับรังสีคอสมิกครับ แล้วสรุปแล้วพี่พวกพี่แกเนี่ยก็กลายเป็นเรียกได้ว่าทีม Fantastic Four ก๊อปเกรด A ครับ ซึ่งไอลิงอูราอูตังตัวสีส้มเนี่ยมีนามว่าปีเตอร์ครับ ปีเตอร์เนี่ยมีพลังควบคุมสนามแม่เหล็กนะครับ แต่ในตัวอย่างก็โดนปราบง่ายนะครับ โดนพี่ลีดของเราดีเป็นหนังยางถีบตกน้ำไปเลย ซึ่งต้องบอกเลยว่า เป็นอะไรที่ตลกเหมือนกัน แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าลิงสีส้มนี้คือใครนะครับ ก็หายข้อสงสัยกันแล้วนะ ส่วนข้อต่อมาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ Galactus ครับ ซึ่งในเนื้อเรื่องของ The Fantastic Four First Step เนี่ยตอนที่ระหว่างหาว่าเฮ้ย Galactus มันเป็นใครมีวิธีปราบอะไรยังไงรีริชาร์ดก็ให้ทางด้านของเฮอร์บีเนี่ยไปสแกนยานของ Galactus นะ ซึ่งไอยานลำนั้นเนี่ยก็สแกนผมออกมาแล้วว่ามันก่อกำเนิดก่อนจักรวาลแหละครับ ซึ่งการที่ก่อกำเนิดก่อนจักรวาลเราเท่ากับว่าเราไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมันเลย การที่จะหาวิธีปราบ Galactus นั้น มันแทบเป็นศูนย์ครับ ฉะนั้นไอ้สิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันโยงไปถึงจุดกำเนิดทางด้านของ Galactus ว่าก่อนที่เขาจะมาเป็น Galactus เนี่ย เขาไม่ใช่ cosmic being ครับ เขาเป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งที่ชื่อว่ากาลันครับ กาลันเป็นนักวิทยาศาสตร์แห่งดาวทาครับ ซึ่งดาวทาเนี่ยอยู่ในจุดนี้ที่จักรวาลเนี่ยกำลังจะล่มสลายจาก Cosmic Egg ครับ เอาง่ายๆว่ามันเหมือนจะเกิดการบิ๊กแบงครั้งใหม่ ที่จะเกิดจักรวาลของเราเนี่ยที่เราอยู่ในทุกวันนี้เนี่ย ซึ่งกาลันก็มองว่าโอ้ยจักรวาลกูก็จะไม่รอดและทำยังไงดี รอไม่ให้ถึงวันตายมันก็ดูอนาถเกินไป ฉะนั้นเสนอทางออกให้คนในดาวครับ มาพลีชีพตายกันอย่างสงบสุขโดยที่แบบเหมือนตายโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยตายอย่างสบาย โดยการที่นั่งยานอวกาศ แล้วชนกับทางด้านของ Cosmic Egg เต็มๆไปเลยครับ ซึ่งก็นั่งชนกันไป พอชนจบปุ๊บเลยเนี่ย คนในยานทั้งดาวครับ ตายหมดเลยครับ เหลือแค่กาลันที่เหลือรอดชีวิตคนเดียวครับ ซึ่ง Cosmic Egg เนี่ยดันเลือกพี่แกครับทำให้ตัวของพี่แกเนี่ยผสมผสานกับ Cosmic Egg แล้วกลายเป็น Cosmic Being ที่มีนามว่า Galactus ครับ หลังจากที่เกิด Cosmic Egg แล้วมันก็เหมือนกันบิ๊กแบงของอุบัติจักรวาลใหม่ครับ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Galactus ถึงก่อกำเนิดก่อนจักรวาลของเรานั่นเองครับ ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ Silver Surfer ผู้หญิงของชาราบาวนะที่รับบทโดยจูเลียกาเนอร์ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยมันเรียกได้ว่า flashback ของเธอในฉบับภาพยนตร์ผู้หญิงเนี่ยคล้ายคลึงกับนอรินแรดก็คือทางด้านของ Silver Surfer ผู้ชายนะ เพราะว่าก็เหมือนกันเลยทางด้านของนอรินแรดเนี่ย เป็นนักดาราศาสตร์และนักสำรวจผู้ทรงศักดิ์แห่งดาวเซลล่าครับ ซึ่งดาวเซลล่าเนี่ยถูกทางด้านของ Galactus หมายหัวไปแล้วว่าจะต้องถูกชั้นเขมือบ แต่นอรินแรดเนี่ยแบบเป็นหัวเมียไงเขาเป็นแฟนกับชาลาบาวนะ ซึ่งเขาก็แบบอ่ะอ่ะเสนอ Galactus ฉันจะเป็นผู้ส่งสารให้นาย แต่นายเนี่ยจะต้องไว้ชีวิตเมียฉันและดาวของฉันนะ ซึ่ง Galactus ก็แบบอ่ะก็ได้เซาซีจังมามามึงมาเป็นผู้ส่งสารกูมา ซึ่งมันก็ตรงกับชันลาบาวในฉบับภาพยนตร์เหมือนกันครับ ก็คือเหตุการณ์เดียวกันเลย เสียสละตัวเองเป็นผู้ส่งสาร เพื่อให้ Galactus เนี่ยละเว้นที่จะกลืนเขมือบโลกของเขานั่นเองครับ ครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าในฉากที่จอห์นนี่สตรอมเนี่ยคุยกับชลาบาวหรือ Silver Surfer ผู้หญิงเนี่ยมันจะมีอยู่ฉากนึงครับที่จอห์นนี่เนี่ยบอกว่าอย่าเอาหลานฉันไปได้ไหมเอาฉันไปเป็นผู้ส่งสารให้ Galactus แทน ซึ่งชาลาบาวก็แบบมันไม่เกี่ยวกับคน คือเขาจะเอาทางด้านของเด็กคนนี้ให้ได้อะมันไม่เกี่ยวกับนายหรอก ซึ่งการที่จอห์นนี่สตรอมเนี่ยบอกว่าขอให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ส่งสาร Galactus เนี่ยมันตรงกับฉบับ comic Fantastic Four เล่มที่ ห้าร้อยยี่สิบ ครับ โดยตอนนั้นเนี่ยทางด้านของซูซานสตรอมกับจอห์นนี่สตรอมเนี่ยพลังสลับกันครับ จากจอห์นนี่เนี่ยเป็นไอ้หนุ่มไฟถูกไหมก็กลายเป็นไอ้หนุ่มคลื่นพลังล่องหน ส่วนซูซานเนี่ยก็กลายเป็นไอ้สาวไฟแทน ซึ่งไอเหตุการณ์นี้การที่มันสลับพลังกันเนี่ยมันเป็นปัจจัยให้ Galactus เนี่ยสนใจครับ Galactus เนี่ยบุกมาโลกแล้วบอกว่าเนี่ยกูจะมาหา Invisible Woman เนี่ยไอคนที่มีพลังขึ้นพลังเนี่ยมาเป็นผู้ส่งสารให้ตูหน่อย ซึ่งทางด้านของอ้าวพลังแม่งสลับกันไงจากที่จะเป็นซูซานถูกไหมพลังมันสลับกัน Galactus ก็เลยไปเข้าใจผิดครับว่าไอคนที่เขามาหาเนี่ยคือจอห์นนี่ครับซึ่ง Galactus ก็แบบว่าเออกูจะไม่แดกโลกมึงจอห์นนี่มาเป็นผู้ส่งสารกูจอห์นนี่ก็แบบอ่าก็ได้เซาซีจังก็เป็นให้แต่หลังจากนั้นไม่นานเนาะเป็นได้ไม่นานทางด้านของรีริชาร์ดเนี่ยก็หาทางออกได้ว่าอ่ะเราจะดับความกระหายของ Galactus นะซึ่งจะเอาไอ้จุดจุดนี้เนี่ยเป็นข้อเจรจากับ Galactus ว่าไม่เขมือบโลกเราแล้วก็ส่งตัวทางด้านของจอห์นนี่สตรอมเนี่ยกลับมาอยู่โลกให้เขาเลิกเป็นผู้ส่งสารแลกกับจะดับความกระหายของ Galactus ได้ซึ่ง Galactus ก็แบบโอเคเลยน้องจัดไปซึ่งหลังจากนั้นที่ก็ Galactus ก็ปล่อยจอห์นนี่ครับหลุดพ้นจากการเป็นผู้ส่งสารและจอห์นนี่ก็กลับมาอยู่กับครอบครัว Fantastic Four อีกครั้งหนึ่งครับ มามาผมแถมมาอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงท้ายเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าเพื่อนของซูซานสตรอมเนี่ยเธอเอาชุดสำหรับแฟรงคลินรีชาร์ดมาให้นะครับซึ่งเสื้อตัวเล็กตัวนั้นเนี่ยตรงกลางหน้าอกมันไม่ใช่เบอร์สี่ครับมันเป็นเบอร์ห้าซึ่งหลายคนก็คงแค่คิดว่าเฮ้ยมันก็เป็นสมาชิกคนที่ห้าไงก็เลยเปลี่ยนเป็นเลขห้าแต่ที่จริงแล้วมันคือ Fantastic Five ครับ Fantastic Five เนี่ยมีจริงในตามฉบับ comic นะแต่ไม่ใช่จักรวาลหลักเป็น Marvel Comic สอง เป็นอีกจักรวาลทางเลือกนึงซึ่งไอจักรวาลทางเรื่องนี้เนี่ยมันมี Fantastic Five อยู่ครับ Fantastic Five ฉบับแรกเนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ ซึ่งสมาชิกทีมเนี่ยเอาจริงๆมันก็มีมากกว่า ห้า คนแหละ แต่บางทีก็มี ห้า คนเป๊ะๆกันบ้าง แต่สมาชิกทีม Fantastic Five เนี่ยที่เพิ่มมาหลักๆเลยนะ มีอยู่ สาม คนครับ คนแรกครับไลจา ไลจาเนี่ยคือแฟนสาวของจอห์นนี่สตรอมหรือฮิวแมนทอร์ชของเรานั่นแหละ ซึ่งแบบ ชอบของแปลกอีกแล้วนะพี่จอนนี่ของเรา ซึ่งไลจาเนี่ยเป็นสครอลครับ สครอลก็คือไอตัวเขียวๆที่สามารถแปลงร่างหรือลอกเลียนแบบความสามารถของบุคคลนั้นได้อะทุกคนก็เคยเห็นใน Secret Invasion แล้วใช่ไหมล่ะ อ่า ตัวนั้นเลย ตัวต่อมาเนี่ยก็จะคือ Big Brain ครับ Big Brain เนี่ยคือหุ่นยนต์ควบคุมระยะไกลของรีดริชาร์ดครับ เอาง่ายๆว่าคล้ายๆเฮอร์บีเนาะ แต่ว่าเฮอร์บีเนี่ยเหมือนจะออกแนวเป็นหุ่นยนต์พ่อบ้านซะมากกว่า แต่ไอทางด้านของ Big Brad เนี่ยมันจะออกแนวเหมือนลุยสนามรบมากกว่า อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม ส่วนตัวละครต่อมาน่าจะพีคที่สุดคือไซลอดครับ ไซลอดก็คือแฟรงคลินริชาร์ดตอนโตนั่นเองครับ ซึ่งก็สมาชิกหลักๆของ Fantastic Five ที่เพิ่มมาจาก Fantastic Four เนี่ย ก็จะมีหลักๆประมาณแค่ สาม คน หรือบางทีเนี่ย Fantastic Five มันก็สื่อว่าสมาชิกคนที่ ห้า เนี่ย ก็คือ Spider-Man ก็มีบ้างนะครับ ส่วน Fantastic Five เวอร์ชั่นที่ออกมาภาคต่อล่าสุดเนี่ย คือในปี สองพันเจ็ด ครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะ ซึ่งท่านผู้ชมคนไหนเคยอ่านหรือว่าเคยอะไรเกี่ยวกับ Fantastic Five ก็สามารถแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มาแถมให้อีกอันเป็นอีกหนึ่ง Easter egg ที่เป็นคำตอบของคำถามที่ว่าด็อกเตอร์ดูมที่โผล่มาในฉากท้ายเครดิตเนี่ย มันอยู่ Earth แปดสองแปดไหม สรุปแล้วมันน่าจะอยู่ Earth แปดสองแปด ครับ เพราะว่าในช่วงต้นเรื่องของ The Fantastic Four First Step เนี่ย ตอนที่มีการประชุมนานาชาติเกี่ยวกับมูลนิธิฟิวเจอร์เนี่ย เราจะเห็นว่ามีหนึ่งประเทศครับ ที่ผู้นำประเทศเขาไม่ได้มา ซึ่งประเทศนั้นมีนามว่ารัฐเวเลียครับ ซึ่งรัฐเวเลียเนี่ยผู้นำประเทศของเขาไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือด็อกเตอร์ดูมนั่นเองครับ หมายความว่าการที่พี่แกไม่ได้มาประชุมเนี่ย แสดงว่าพี่แกอยู่ Earth นี้อย่างแน่นอน ซึ่งมันเป็น Easter egg ที่เชื่อมโยงไปสู่ท้ายเครดิตที่ด็อกเตอร์ดูมเนี่ยโผล่มาหาแฟรงคลินนั่นเองครับ ซึ่งมันจะเป็นเหตุที่สมเหตุสมผลมากเมื่อทางด้านของซูเนี่ย เห็นไอ้คมผ้าคลุมสีเขียวแล้วถอดหน้ากากเหล็กแล้ว ไม่แปลกที่ซูซานสตอมจะชาร์จพลังทิ้งไว้เลยครับ แสดงว่าทีม Fantastic Four ทีมนี้เนี่ยน่าจะรู้จักทางด้านของด็อกเตอร์ดูมอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วด้วยว่าด็อกเตอร์ดูมเนี่ยไม่ใช่คนดี ก็เลยไม่แปลกครับที่จะชาร์จพลังไว้ที่มือทิ้งเอาไว้ ก่อนที่กล้องเนี่ยจะ pan ไปเห็นว่าด็อกเตอร์ดูมกำลังเล่นกับแฟรงคลินริชาร์ดอยู่ ซึ่งนั่นหมายความว่าแฟรงคลินริชาร์ดเนี่ยต้องเป็นอะไรที่ด็อกเตอร์ดูมเนี่ยสนใจอย่างแน่นอน ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยคือพลังครับ สนใจอย่างแน่นอน และอีกอย่างนะยังมีการยืนยันอีกว่าในท้ายเครดิตที่ด็อกเตอร์ดูมโผล่มาเนี่ย คนที่รับบทด็อกเตอร์ดูมคือโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์นะครับ ไม่ได้ใช้ stand-in นะ แต่คนดูอย่างเราๆเนี่ยก็ไม่เชื่อครับ เพราะว่าเอ้า ถ้าเป็นโรเบิร์ตทำไมมึงไม่หันหน้ามาให้กล้องเห็นสักหน่อยวะ ดันหันหลังโชว์ผ้าคลุมสีเขียวถอดหน้ากากเหล็ก ไอ้บ้าคนเราก็คิดว่าเออมึงประหยัดงบทุน กลัวแบบจ้างโรเบิร์ตมาแป๊บนึงแล้วเสียงบทุนไปเยอะอะไรอย่างนี้ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวและ spoil และรวมถึง Easter Egg ที่ได้จาก The Fantastic Four First Step จุดเริ่มต้นปฐมบทใหม่ พูดผิดพลาดประการใดไม่ถูกต้องตรงไหนไม่โดนใจใคร ก็ขอโทษไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ